มีเอ่อมีนายพรานแล้วกันเออมีนายมีนายพราน สวัสดีชาวโซเชียลเหมือนเดิมด้วยนะครับผม สวัสดีพวกพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะครับผมนะก็ อี พี ที่สิบสองนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผมนะ เออ อี พี ที่สิบสองนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าผมมาทำอะไรนะครับผมนะ ฟาร์มอีกแล้วนะครับผมทุกคน ฟาร์มอีกแล้วนะครับผมเสียงเราไปปะ ถ้าเสียงดังหรือเสียงเบาก็ขออภัยในที่นี้ด้วยละกันนะครับทุกคน ก็ ก็ไม่อยากให้เสียน้ำเวลานะครับผมนะไปเริ่มเกมเลยดีกว่า let's go man ก็มาเริ่มเข้าสู่ใน roblox นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมนะก็ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้มาด้วยกันนะครับผมนะก็ขอโทษขออภัยนะครับผมนะบางที่บางอย่างที่ไม่สนุกสนานก็ขอโทษด้วยที่นี้ด้วยนะครับผมนะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ อย่าลืมนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิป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 ต่อไปนะครับผมนะก็ ทุกคนรอเลยนะครับผมนะก็ เอ่อรอเลย อะไรนะ รอดูคลิปใหม่นะครับผมนะคลิปเล่าเรื่องนะครับผมนะทุกคนรอฟังเลยนะครับผมนะกำลังเอ่อ ตอนนี้แบบทุกคนน่าจะเห็นคลิป คลิปสิบเอ็ดคลิปสิบเอ็ด Roblox ไปแล้วนะครับผมนะก็ คลิปน่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งน่าจะเป็นที่ถ่ายเอ่อถ่ายเล่าเรื่องลงลงหน้า น่าจะลงตอนเช้าหรือลงตอนเที่ยงนี่แหละทุกคนก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ เดี๋ยวพี่ก็อัดคลิปนี้แล้วพี่ก็ต้องไปตัดคลิปนั้นอีกนะครับผมนะไปตัดคลิปเล่าเรื่องนะครับผมทุกคน เออดองมานานแล้วทุกคนก็แบบ พี่ลงไป part แรกทุกคนก็แบบแบบ ช่วยกันมากเลยอะแบบขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่ที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมตอนนี้ช่องเรามีสิบสามคนแล้วนะครับผมนะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูช่องพี่นะครับผมนะ ก็รักทุกคนเสมอนะครับผมนะพี่ก็ไม่มีอะไรจะที่ที่จะตอบแทนหรอกนะครับผมนะก็ ถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเรามานั่งคุยคุยกันดีกว่า ถ้า คลิป อ่าถ้า subscriber พี่ถึง พี่ถึงยี่สิบอ่ะ เดี๋ยวพี่จะมาเล่าประวัติพี่เลยว่าประวัติพี่เป็นมายังไงทำไมพี่ถึงมานั่งทำ YouTube เออโอเคไหมทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผมนะก็ ไม่อยากให้ทั้งไม่อยากให้แบบให้ผู้ท่านแบบ มานั่งคอยนะครับผมนะก็รอเลยดีกว่า เพราะว่ามันมาแน่ๆนะครับผมนะเออมันมาแน่ๆมันมาจริงๆมันมาโนเนโนปานจ้า ตึงโนเนโนปานโอ้ยไม่ไหวเลย ตึงแบบนี้ไม่เอาเลยนะจ๊ะจะตายตลอดเลยแม่ง น่าเสียดายชะมัดเลยโอ้โห ก็ขออนุญาตนะครับผมนะขออนุญาตหลังหลังจากนี้พี่จะไม่พูดอะไรเลยนะครับพี่จะฟาร์มอย่างเดียวนะครับแล้วทุกคน ไปเลยดีกว่าไม่เอาดีกว่า ไปเลยเนาะไปเลย let's go man อ่า <coughs> ขอลดเสียงด้วยครับผมนะทุกคน หลังจากนี้พี่จะไม่พูดนะครับผมนะ พี่จะเล่นแบบจริงจังเลยแบบ คุณดู อ่าช่างตัดต่อผมช่วยแบบทุกเอ่อช่วยช่างตัดต่อแบบ ใส่เพลงแบบ น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นเร้าใจด้วยได้ไหมครับผมนะเออช่างตัดต่อพี่แบบ ใส่เท้าใส่เท้าเลยเสียงตอนที่พี่อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดนะครับผม กูตายแก อ่านะครับผมนะก็ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอไหนอย่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ไว้ด้วย คน คอมโบดิคอมโบคอมโบไปคอมโบไป โอ้ยโอ้ยเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ ฮบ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  อ่า ไม่มีใครทำที่ตรงนี้ได้นะทุกคน จริงๆนะเว้ย ตอนนี้อย่างเงี้ยไม่มีใครเอาเลย จะไม่พูดอะไรเลยนะครับผมนะ จะจริงจังแบบจริงจังจริงจริงโจ้เลย นะครับผมนะเน็ตอาจจะค้างนิดนึงนะครับผมนะ อย่าว่าอย่าว่ากันตรงนี้เด้อเออ เอ้ยแม่ง กะจะว่าแบบจะตึงตังซะหน่อยเหอะแบบโอ้สุดท้ายก็ไม่ได้ตึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วขออนุญาตเข้าหมวดตึง แป๊บนึง แม่งเข้าชานตึงแป๊บนึงครับผมเข้าหมวดตึงแป๊บเข้าหมวดเข้มอ่ะ ใจปะเข้าหมวดเข้มอ่ะทุกคน ทุกทุก ทุกคนเคยเล่นอะไรที่มันแบบตึงๆไหมแล้วทุกคนแบบไม่อยากพูดอ่ะ เออผมแม่งเป็น แบบเราตึงอยู่แล้วเราแม่งคิดอะไรไม่ออกแม่งตึงจัดอ่ะเกมแม่งอย่างมัน เกมดีนะครับผมคุณภาพนะครับผม ผมนะ เกมดีๆนะครับฝากด้วยนะ สปอนเซอร์พี่นะครับผม เข้านะครับผมเข้าได้นะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับผม Roblox นะครับผมนะ คุณฟังผมอยู่นะครับผมผมรับคุณเลยนะครับจริงอาจจะสปอนเซอร์เข้าคลิปแป๊บหนึ่งอุ้ยขายของเก่ง ขายของเก่งเกินไปมุ้ยจะตายเลยแม่ง ตายเองเฉยงงมาฟักเกอร์อ่ะทุกคน โอ้งงจัดเลย combo combo ทุกคนดู combo ตุ้ม โอ้โหตายหาหมดเลยทุกคน แม่ง โอ้จะตายว่ะแม่งแหลกตายเลยค้างตายเลย โอ้ยค้างตายเองว่ะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคน ขออนุญาตขออนุญาต ปวดแขนว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง เออ มาละ ปวดแขนนิดนึงนะครับทุกคนอย่าว่ากันเนอะ ก็ใครที่ชอบเล่าเรื่องนะครับผมนะก็ ติดตามดูได้เลยนะครับผมนะเออพี่มีเรื่องอะไรที่แบบมันๆด้วยอะไรด้วยนะครับผมนะ เออทุกคนทุกคนอยากให้พี่เล่าเรื่องแบบแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะแต่ก็ เออทุกคนก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปแล้วก็หาเออหาเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ไว้ด้วยเลยนะครับผมนะพี่ที่จะได้เข้าไปอ่านนะครับผมนะเออหาเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจน่าแบบ น่าสนใจ ก็น่ามันนะครับผมมาส่งมาให้พี่นะครับเดี๋ยวพี่จะไปเข้าเข้าไปอ่านเองนะครับผมนะ แล้วพี่ก็จะแบบเอาของน้องๆอ่ะเอามาออกคลิปพี่ด้วยด้วยเลย ใคร คลิปพี่ก็ส่ง เออ ผมนะจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้จะเป็นเรื่อง เรื่องฮาเรื่องขำหรือเรื่องผีอะไรอะไรมาก็ได้นะครับผม นะครับผมนะ เอาแบบไหน ย้ำนะครับเอาแบบไหนมาก็ได้นะครับส่งมาข้างในคลิปนี้นะครับผม ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เห็น อี พี ที่สิบสองนี้นะครับผมทุกคนส่งมาเลยนะครับ ส่งมาส่งมาใต้ล่างใต้ล่างคลิปนี้ได้ได้เลยนะครับผมทุกคน เออส่งแบบ สมมุติว่าทุกคนหาหาข้อมูลมาใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้แม่งฮาเรื่องเรื่องเรื่องนี้แม่งขำนะครับผมทุกคนส่งมาให้พี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะอ่านเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอ่านปุ๊บ แล้วเดี๋ยวพี่จะเอามาออกคลิปนะครับผมนะเออทุกคนได้ได้ออกคลิปพี่แล้วจริงๆถ้าทุกคนแบบ ร่วมร่วมมือร่วมใจกันแบบช่วยไปหาข้อมูลมาแล้วพี่จะหาเดี๋ยวพี่จะอ่านเองด้วย อืม จริงหามาได้สัก สักเท่าไหร่ได้แหละเออส่งมาเถอะวะ ห้าสิบคนหรือร้อยคนเอามาเถอะวะ จริง จริงๆนะ เป็นอยากโดนกูต่อยบ่ ไอเวนมีเสียงหน่อยก็ได้มั้ง อย่ารีอย่ารีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งหายอีก ทุกคน อย่าลืมนะที่พี่บอกไปอ่ะทุกคน เข้าใจเปล่า ส่งมาให้พี่อ่านได้นะเรื่องอ่ะทุกคน ไม่พี่ก็หาแล้วนะที่มันแบบที่มันไม่หนุกแล้วล่ะ เพราะเพื่อนพี่ พี่ต้องพึ่งพี่ต้องพึ่งพวกมึงแล้วล่ะ ส่งเรื่องอะไรที่มันแบบฮาฮาเฮฮาปาตังกูปาตังกู โอเคตามนี้นะครับทุกคน แรง แรงจัด ตกใจหมดเลย โอ้โหมีคนป่าทุกคน เจอปาตังกี้ไปดิ ไปก่อนดิหนูเดี๋ยวตาย ปึ๊บ ตายหมด เชื่อไหม อ้าว ตายหมดทุกคนตายหมด ตายเลย โอ้โหตายหมดโดนเนี่ยเนปาลชัดเลยเอาหวยเกินไปมุย เนาะทุกคนเกินไปมุย แม่ทำไปได้น่าเสียดาย <laughs> แล้วก็ผิดก็ผิด เออทุกคนผมมีเรื่องเล่ามาให้มาให้ทุกคนฟังด้วย ก็กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมนะก็ มีเอ่อมีชาว มี มีเอ่อมีนายพรานแล้วกันเออมีนายมีนายพรานเดินเข้าไปในป่าครับผมนะแล้วก็ มี เอ่อมีคนหาของ หาของกินตามป่าอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็มาเจอ นายพรานเขาก็เลยถามคนที่มาหามา ว่าเฮ้ยเจ้ามาทำอะไรตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเจ้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เออแต่ แต่คนที่เขามาหาของกินป่าอะไรประมาณ เขาเลยตอบไปนายพรานว่า ที่เขามา เออมาดูที่ฟาร์มนี้ด้วยซ้ำเออ แล้วแล้วที่นี้ครั้งหนึ่งครั้งนายพราน นายพรานเขาก็บอกว่าเอ้ยเจ้ารู้หรือเปล่าว่าตรงเนี้ยมันคือเขตอาณาเขตของข้าถ้าถ้าใครเข้ามาคนนั้นคนนั้นต้องตายเออแต่ แต่ แต่คนที่เขามาหาของกินมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าอุ้ยไม่รู้ข้าข้าก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะ เออข้าเดินมาเรื่อยๆเดินตามทางมาเรื่อยๆอ่ะและ และเจ้าอ่ะเจ้าเดินมาทำไมเจ้าเดินมาเพราะ อะไร เออแต่แต่ข้างในพราน บอกว่าเฮ้ยเจ้าเข้าได้ไงเพราะตรงเนี้ยมันเป็นที่อาณาเขตของข้าใครไม่ไม่มีใครไม่มียศอาณาศักดิ์อะไรไม่ต้องเข้ามา มันคือเขตของข้าอาณาเขตของข้าที่เดียว เออแต่ข้างในพรานบอกว่า เจ้าอาณาเขตของเจ้าดังนั้นเหรอ แต่มันน่าเกินไปใช่ไหมล่ะ เฮ้อ งั้นเจ้าก็ไปตายซะ ไอเนี่ยแหละคืออาณาเขตของข้าแล้วนายพรานแล้วแล้วนายพรานบอกว่า เอ้ามันจะเป็นอาณาเขตของเจ้าได้ไงเพราะอันเนี้ยมันคือมัน มันคืออาณาเขตของข้าแต่แต่คนที่เขามาหาของป่าเขาได้ชูป้ายขึ้นมาว่านี่แหละคือ ผู้ปกปักรักษาที่นี่ ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะทุกคน ไม่ไม่มีอะไรหรอกก็อยากเล่าเฉยๆแหละเออไปละ เขินว่ะมุ้ยเลยอุเออเขินไปหมดเลยเจิดเลยปิดคลิปแล้วกันนะครับผมนะก็ ไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเลยนะครับผมนะ อี พี ที่สิบสามไม่รู้ไม่บอกไม่กล่าวไม่พูดนะครับผมนะก็จะทำอะไรก็ รอติดตามไปดูเลยนะครับผมนะก็บายบายบุยบุยนะครับผมฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยนะครับผมน้องๆหนูๆอย่าเล่นเกมดึกล่ะเป็นห่วงนะจุ๊บมั่ว